ในปัจจุบันมีการโฆษณายาที่โอ้อวดเกินจริงมากมาย อย่าง หนึ่งร้อยแปด โรครักษาได้ หรือเม็ดเดียวอึดทั้งคืน แล้วอย่างนี้จะสังเกตอย่างไรเพื่อไม่ให้ถูกหลอกล่ะคะ
อย.ไม่เคยอนุญาตข้อความโฆษณายาที่มักอ้างว่ารักษาได้สารพัดโรค ไม่ว่าจะเป็นโรคเกี่ยวกับสมองหัวใจปอดตับและอื่น ๆ หรือข้อความที่ว่าเป็นยาเพิ่มสมรรถภาพทางเพศ หรือเป็นยาฉีดแล้วขาวสวยใส เทคนิคการตรวจสอบโฆษณาเหล่านี้ว่าได้รับอนุญาตหรือไม่ทำได้โดยให้สังเกตเลขที่ใบอนุญาตโฆษณา และยาทุกชนิดจะไม่มีเครื่องหมาย อย.แต่จะแสดงเลขทะเบียนตำรับยาบนฉลากแทนค่ะ
เพื่อความปลอดภัยนะคะ อย่าซื้อยาที่โฆษณาทางอินเทอร์เน็ต และไม่ควรซื้อยาจากการเสนอขายด้วยวิธีขายตรง ควรซื้อยาจากร้านขายยาที่มีใบอนุญาตขายยาค่ะ